โอ้ตายแล้วแซมมี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอกนะ ฉันแค่จะอบคัพเค้กนะ ฉันพยายามจะปรับสูตรให้ดีขึ้นและคิดค้นสูตรใหม่เจ๋งๆ เออว่าแต่ซูเธอช่วยล้างจานให้ทีได้ไหม ฉันไม่มีพิมพ์คัพเค้กสะอาดสะอาดเหลือแล้วว่ะ
ไม่มีทางแซมมี่ฉันล้างจานสกปรกอีกไม่ไหวแล้วนะ
แต่ฉันอบคัพเค้กโดยไม่มีพิมพ์ไม่ได้นะ
เธออาจจะเป็นนักประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมแต่สำหรับเรื่องทำอาหารเธอควรจะมาเรียนรู้จากฉันนะมาสิฉันจะทำให้เธอดู ไงทุกคนวันนี้เราจะมาทำคัพเค้กส้มช็อกโกแลตแสนอร่อยกันนะ
สิ่งที่ดีที่สุดคือหลังจากทำเสร็จจะไม่มีจานชามสกปรกเท่าไหร่
มาเริ่มกันเถอะนี่ก็คือส่วนผสมหลักโอ้เราส้มหายไปไหนหมดฉันมั่นใจว่าเอาไว้ตรงนี้นี่นา
ระวังนะซู
โอ้แซมมี่กับการแกล้งของเขานี่มันฉันอยากให้เธอดูสูตรที่น่าสนใจแล้วเธอก็เอาแต่เล่นตลกไปเรื่อยเลย
เธอน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ
ไม่ตลกนะแซมมี่กลับมาที่เรื่องของเราก่อนเถอะหรือเธอไม่อยากได้คัพเค้กแล้ว
ไม่ไม่ไม่ฉันพร้อมช่วยเสมอ
โอเคงั้นช่วยเตรียมที่กรองสองอันและแก้วสองใบให้หน่อยนะและเราก็ต้องหั่นส่วนบนของส้มออกฮึบ ง่ายๆจากนั้นเราก็ต้องเอาเนื้อออกมาพยายามอย่าทำให้เปลือกเสียหายนะ
ทุกคนอย่าลืมเรื่องความปลอดภัยเวลาที่ทำงานกับของมีคมนะ ควรจะขอให้ผู้ใหญ่ช่วยคุณดีกว่า
เรียบร้อยแซมมี่เธอเอาของที่ฉันขอมาให้หรือยัง
แน่นอน
ฉันไว้ใจให้เธอทำส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะเธอต้องคั้นน้ำส้มเพื่อให้ได้น้ำออกมาแบบนี้เธอคิดว่าเธอจัดการเองได้ไหมจ๊ะ
ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยแหละ
มาเตรียมส่วนที่อาจเรียกได้ว่าเป็นพิมพ์คัพเค้กกันพวกคุณต้องประหลาดใจแน่ว่ามันเรียบง่ายแค่ไหนพิมพ์นี้ทำได้ง่ายๆในสองขั้นตอนเท่านั้นขั้นแรกวางส่วนบนที่ตัดออกมาด้านล่างขั้นที่สองวางเปลือกที่เหลืออยู่ไว้ด้านบนอีกทีจากนั้นเราต้องหาวิธียึดสองอย่างนี้ให้อยู่กับที่ดังนั้นแซมมี่เธอคั้นน้ำเสร็จหรือยัง
เสร็จพอดี
เธอช่วยเอาไม้จิ้มฟันมาให้ฉันสักหน่อยได้ไหมจ๊ะฉันโชคดีมากจริงๆที่มีแซมมี่อยู่ข้างๆ
สู้ชนะแล้ว
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าทุกอย่างโอเคไหมจ๊ะ
สู้ฉันขอโทษฉันทำพังหมดแล้วฉันแค่รีบไปหน่อย
เอาสามีไม่ต้องห่วงนะยังไงฉันก็ต้องหักไม้ออกเป็นสองส่วนอยู่ดี ดูนี่นะแค่เสียบลงไปทั้งหมดก็เสร็จเรียบร้อยทาดา
เธอแน่ใจเหรอว่าทุกอย่างโอเคนะหรือเธอแค่พูดเพื่อให้ฉันรู้สึกดีขึ้น
มั่นใจหน่อยสิแซมมี่ใครๆก็สะดุดล้มได้นะแต่ที่สำคัญคือการยืนขึ้นอีกครั้งและเดินหน้าต่อต่างหากและนั่นคือสิ่งที่เราจะทำทุกคนกดไลค์ให้แซมมี่เพื่อช่วยให้เขาร่าเริงขึ้นหน่อยนะคะ
ซูเธอรู้ไหมว่าถ้าเธออยากได้ไฟเบอร์เท่าเวลาที่กินส้มลูกหนึ่งเธอจะต้องกินคอร์นเฟลกตั้งเจ็ดถ้วยแน่
ว้าวนี่เป็นเรื่องใหม่สำหรับฉันเลยนะเนี่ย
จากนี้ไปฉันจะกินส้มวันละลูกแทนการกินคอร์นเฟลก
ไอเดียเยี่ยมจ้ะแซมมี่ และก็ดีต่อสุขภาพมากๆด้วย
มีคำกล่าวอันโด่งดังที่พูดทำนองนี้เหมือนกันกินส้มหนึ่งลูกต่อวันการหาหมอก็ยิ่งไกลตัว
ผลไม้ทุกชนิดมีประโยชน์ทั้งนั้น แต่อย่าลืมกินแต่พอประมาณนะคะ
และกดติดตามช่องของเราด้วยเรื่องสำคัญที่ต้องมาก่อน
<laughs> แซมมี่เธอนี่ร้ายจริงๆนะ ระหว่างนี้เราก็ทำตรงนี้เสร็จแล้ว อย่างที่เธอเห็นทุกอย่างแน่นหนาดีแล้ว
โอเคแล้วเราจะทำอะไรต่อล่ะ
ยังเหลือส่วนที่น่าสนใจอยู่อีกนะ ก็คือขั้นตอนการอบขนมไง มาทำเนื้อเค้กกันเถอะ มันง่ายมากๆเลยนะ
ฉันรู้ฉันรู้เราต้องเริ่มด้วยน้ำตาลเสมอถูกไหม
<laughs> ใช่เลย เราทำเค้กมาเยอะแยะซะจนเธอรู้ดีแล้วนี่ ครั้งนี้เราต้องใช้น้ำตาลสามส่วนสี่ของถ้วยนะ
แล้วก็นะทุกคนพวกคุณดูวิดีโอสูตรอื่นๆบนช่องของเราได้นะ
ฉันหวังว่าเธอไม่ได้ดื่มน้ำที่คั้นออกมาก่อนหน้านี้ไปแล้วใช่ไหม
อืมเออเออเออ
เท่านี้ก็พอแล้ว เราแค่ต้องใช้หนึ่งส่วนสี่ของถ้วย
งั้นฉันก็เก็บน้ำผลไม้ที่เหลือไว้กินเองได้นะสิ
ดูจากความคล่องแคล่วของแซมมี่วันนี้ ฉันว่าเราให้เขาดื่มน้ำผลไม้ให้อร่อยได้นะ อย่าไปไกลนะ เผื่อว่าฉันต้องให้เธอช่วยอีกนะ
ฉันพร้อมช่วยเธออยู่แล้วทันทีที่ฉันดื่มน้ำผลไม้เสร็จอะนะ หมดเร็วจัง
งั้นเราไปทำกันต่อนะ ไข่ใบแรกมาแล้ว ลงไปเลย เหลืออีกสองใบ ทุกคนระวังเวลาใช้มีดด้วย โอเคไหมคะ และสุดท้าย ฉันขอโทษนะเจ้าไข่น้อย แต่เราจำเป็นต้องใช้เท่านี้นะ เยี่ยม เราจัดการไข่เสร็จหมดแล้ว
ซูถ้าฉันจำไม่ผิดและฉันก็แน่ใจว่าไม่ผิดเค้กส่วนใหญ่ต้องใช้เนยนี่
ขอบใจจ้ะแซมมี่ ที่จริงมีแป้งเค้กบางชนิดที่ไม่ใช้เนยนะ แต่จะใช้น้ำมันพืชแทน แต่ครั้งนี้เธอคิดถูก นี่เลย ใส่สิบห้าช้อนโต๊ะก็พอแล้วล่ะ
แต่ในนี้มันควรจะมีช็อกโกแลตมากกว่านี้สิมันคือช็อกโกแลตเชียวนะเธอก็รู้ไม่มีคำว่ามากเกินไปหรอก
หนึ่งถ้วยครึ่งเท่านี้พอสำหรับเธอหรือยัง
เอาได้เลยถ้ายังมีเหลืออีกฉันจะกินเอง
แบบนี้ใช้ไม่ได้นะ ถ้าเราใช้มันแบบนี้มันจะผสมเข้ากับเค้กได้ยากมากเลย เรามาละลายมันกันเถอะ ฉันหวังว่าพวกคุณจะไม่ว่าอะไรที่ฉันจะใช้เวทมนต์นะ ว้าว
โอ้แม่เจ้าฉันทนความยั่วยวนนี้แทบไม่ไหวแล้ว
แต่เธอก็ต้องทนนะ บางครั้งการรอคอยเพื่อดื่มด่ำกับอะไรสักอย่างที่เจ๋งกว่าก็คุ้มค่า เธอจะต้องมาขอบคุณฉันทีหลังที่ไม่ยอมให้เธอกินช็อกโกแลตทั้งหมดแน่ เชื่อฉันเถอะคัพเค้กพวกนี้จะต้องทำให้เธอคลั่งไคล้สุดๆเลย
หลีกทางหน่อยขั้นตอนสุดท้ายมาถึงแล้ว และได้ดี รอดูและชิมผลงานไม่ไหวแล้ว
และตอนนี้ฉันมีงานที่ต้องทำแล้วนะ ตี ตี ตี
บอกก่อนนะทุกคน ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยคุณในขั้นตอนการตีนี้ได้นะ
เราทำเกือบเสร็จแล้ว
เธอไม่เหนื่อยบ้างหรอซูเธอผสมมานานมากแล้วนะ โอ้ไม่เอานะ ขอชิมแค่นิดเดียวเอง
แซมมี่อดทนหน่อย เรามาถึงเส้นชัยกันแล้วนะทุกคน สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือแบ่งส่วนผสมลงไปในส้มแต่ละลูก แบบนี้ ระวังหน่อยนะ ได้แล้ว เยี่ยม
ว้าว มันสวยมากเลย
ดูดีๆนะทุกคน เราต้องไม่เทแป้งให้ถึงขอบ เพราะเดี๋ยวพอเข้าเตาอบแล้วมันจะพองขึ้นมาอีกหน่อย
ซึ่งทางนี้ก็เตรียมอุ่นเตาไว้แล้ว
เยี่ยมเลยจ้า ฉันเพิ่งจัดการส้มลูกสุดท้ายเสร็จพอดี เอาแล้วนะ ไม่เหลือแป้งสักนิดเดียว <laughs> ตอนนี้เราจะอบกันที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนาน ยี่สิบ นาที ไม่ทันกระพริบตาก็เสร็จแล้วล่ะ
อยากทายปริศนาระหว่างที่เรารอกันไหม
แน่นอน
ถ้าจะแบ่งส้มยี่สิบลูกให้เด็กสิบเอ็ดคนได้ยังไง ห้ามให้ใครได้มากกว่าหรือน้อยกว่ากัน และทุกคนควรได้ส่วนแบ่งเท่ากัน
จริงๆ ฉันไม่ถนัดเลขเท่าไหร่แฮะ โอเค เฉลยมาเถอะ
ขันส้มและเสิร์ฟน้ำในปริมาณเท่าๆกันนะสิ
โอ้ฉลาดมากเลยแซมมี่ <gasps> นาฬิกาตั้งเวลาดังแล้ว
เร็วเข้าสู่ไปเอาคัพเค้กกัน
พวกคุณมาดูนี่กันสิทุกคน
เย้เหลือแค่ตกแต่งเค้กกันแล้ว มาโปรยหิมะกันเถอะ ถ้าชอบแบบนี้ไหมซูเราเริ่มกินกันได้หรือยังอะ
ฉันว่ายังมีอะไรขาดไปนะ <laughs> แบบนี้ดีกว่า
สุดยอดเลย มาดูคัพเค้กสวยๆนี่กันเถอะทุกคน
นี่ไงล่ะ เรารอคอยช่วงเวลานี้กันมานานมากเลย
ใช่ เห็นด้วยเลย
นี่ก็คือส้มของเธอแซมมี่ กินให้อร่อยนะ
ส้มลูกแรกของฉันซู
และคัพเค้กแสนอร่อยก้อนนี้ก็เป็นของฉัน มาชิมกันเถอะ ในที่สุดอู้ดูน่าอร่อยจัง
มันอร่อยมากซูฉันเพิ่งกินชิ้นแรกหมด
ฉันเข้าใจเธอนะแซมมี่ ฉันกินคัพเค้กนี้ได้ทุกวันเลย
ทุกคนกดไลค์ให้เราหน่อยนะ ถ้าพวกคุณอยากให้เราหาสูตรอาหารมาให้อีก และแน่นอนว่าต้องไปทำคัพเค้กแสนอร่อยนี้กันที่บ้านด้วยนะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามช่องของเราด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบายเพื่อนที่น่ารักทุกคน